สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอยู่กับช่องแอดจงนะคะ สูตรพารวย ช่องแอดจงสูตรพารวยนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวม วันนี้ให้ไปที่สี่นะคะ เอฟ ซี ถ้าใครชอบก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่สูตรนี้จะเน้นไปรอบนู้นเลยนะคะ รอบ V กับปกติ สูตรนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็เอามาเป็นแนวทางได้นะ ลุ้นๆด้วยกันนะคะ วันนี้ให้ไปที่สี่แต่ท่านท่านใด สนใจ มีแนวทางนะคะ แต่หาแต่หาไปไม่ได้ เจ๊จงก็มีนะคะ แนวทางบ้านซับร่ำรวยนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ใต้ล่างคลิปได้นะคะ เอฟ ซี เปิดใจดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เอฟ ซี มีหลากหลายนะคะ มีหลากหลายแนวทางนะคะในนั้น แล้วถ้าใครที่แบบอยากเข้าไปหาเจ๊จงโดยตรง อยากเข้าไปหาเจ๊จงโดยตรง ก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ เจ๊จงไปได้เลยนะคะ เอฟ ซี ทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ เดี๋ยวเจ๊จงจะทยอยรับทยอยตอบให้นะคะ รับไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ถ้าท่านใดในนั้นก็มีบ้านซับร่ำรวยนะคะ คอยบริการอยู่ ท่านใดที่ชอบก็สามารถจิ้มเข้าไปได้นะคะ หาดูแนวทาง ถ้าถ้าชอบก็ผ่าน ถ้าไม่ไอ้ถ้าชอบก็หยุดดู เออ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ นะคะ มีเรามีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เอฟ ซี วันนี้ให้ไปอะไร ให้ไปที่สี่นะคะ แปดสี่หนึ่งนะ แตกสามตัวนะวันนี้ แปดสี่หนึ่ง แล้วก็ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะ รอบเดียวจบเลยไม่มีอะไรเลยนี่นะคะ เพื่อนทักมามาต่อนะ นี่นะ ห้านะคะ กันเก้านะ นี่นะคะ ปกติ วี ไอ พี นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแอดจงนะคะ แนวทาง แนวทางนะคะ ใครชอบก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้ลุ้นเสี่ยงโชคนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม เลิฟเลิฟบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ